สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับเนาะ พา FC มาเสริมหล่อครับเสริมหล่อเจ้าสมอกันหน่อยครับวันนี้ ก็อยู่ที่ร้านช่างเจครับ นี่ มาถึงร้านแล้ว โยกดำเรียบร้อยครับ เตรียมครับทำสี โอ้ ทำท่อครับ โอ้ นี่ครับวันนี้มาทำท่อครับ เดินท่อไอเสียใหม่ นะครับนะอันเก่ามันไม่เล้าใจครับ อันเก่าวิ่งไม่ทันเพื่อนครับ มัน ไม่แรงครับ ก็เลย มาทำใหม่เลย นี่ อยู่กับเจ้าสมอเราครับวันนี้ ก็มาถึงก็ไม่รอช้าครับลื้อเลยครับ นี่ท่อพัก อันนี้ของ แฮะนะครับ แฮะ อันนี้แกะนะครับ อันนั้นฮะนะครับ มี3ลูกครับ ชอบอันไหนครับ สนใจ อู้
อ้าว
นี่
มาจับมันนี่ก่อน จับข้างนู้นจับข้างนู้น จับข้างนู้น
นี่ช่างก็ทำงานครับ นี่ก็จะเป็นรถซิ่งครับช่างเจครับ ช่างเจท่อหอนท่อดังนะครับท่อแปรดนะครับเอา เจ้าสมอเราก็ ดู วิ่งงานไม่กี่เที่ยวครับประมาณ15เที่ยว นะครับ15หรือ20เที่ยวนี่แหละ ดูแค่สีกระบะยังไม่หลุดเลยอ่ะสีพื้นยังไม่หลุดเลย ครับดูท้ายครับ ก็ประมาณนี้ครับนี่ก็จะเป็นบังฝุ่นครับยื่นนิดหน่อยครับ ถังน้ำมันก็ทีเด็ดครับนี่ กองดักน้ำครับ จัดใหม่ๆเลย สวยๆนะครับ วันนี้ลั่นแน่นอนครับบอกเลย ลั่นแน่นอนวันนี้ เดี๋ยวช่างเจจัดให้ครับ บอกได้คำเดียวว่าแฟดแฟดเลยเลย ก็ มี แนวแต่งอยู่หลายอย่างครับ ก็จะเป็น ราวไฟด้วยนะครับนะวันนี้ ว่าจะใส่ราวไฟ แล้วก็ ใส่ไฟเดนจินะครับ แต่ว่าไม่เอาหลายชั้นครับผมว่าจะเอาเรียบๆดูก่อนจะลองดูแบบเรียบๆดูก่อนนะครับนะเอาแค่นิดหน่อย แต่ถ้ามันไม่สวยก็จะจัดเต็มเลยครับนะครับเดี๋ยวเราจะลอง ชมดูก่อนว่ามันจะ ถูกใจถูกชะตาเราไหมนะครับนะ ก็เราก็แต่งไปเรื่อยๆครับงบน้อยด้วยนะครับนะ ทำทอยเสียด้วยวันนี้ ก็น่าจะหมดหลายบาทครับ เจ้าสมองเรา ปลายครับ15 นิ้วนะครับปลาย ใส่15 นิ้วเลย ที่แรกว่าจะใส่แฝด3ครับแต่ว่าเสียดายบางฝุ่นครับ จะได้บางฝุ่นเลยใส่ หม้อดีกว่าใส่หม้อตรงนี้ดีกว่านะครับนะ เอา มาดูรถซิ่งทางเจครับ ไปรับสาวครับ
กำลังวิ่งค้นของครับไปส่งของ
ไปรับหมอป่ะ
มองไม่มีแล้วครับ เกมหมดแล้วครับ
เกมหมดแล้วครับ เกมพ่อลูกสาวครับเนี่ย
เกมพ่อลูกสาว
ลูกสาวไปบอกหมอว่าพ่อคุยหลายคนครับหมอไม่คุยกับช่างเจเลยครับโอ้น่าสงสารครับ นี่ครับพวกรถไฟอย่างนี้แหละ ไม่ไหวครับ ช่างเจครับ ทอซิ่ง เข้าตรงไหน นี่ มีของเล่นครับมีของเล่น
เล่นใหม่
ของเล่นใหม่ โอ้ สุดจัดครับสุดจัดครับรถช่างครับ รถช่างทำไงก็ไม่น่าเกลียดครับ โอ้
มีคนเอามาให้ไหม
อะไร
โทษนะ
มี
เอามาเลยบอก
น่าจะมีเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวรอก่อนได้ไหม
ได้
ทำอื่นรอได้ไหม
ทำเราไฟเราจะเสร็จ
นั่นแหละ
ขึ้นว่าไงพูดว่าไง มาเรา
เก็บของลงครับ อันนี้ก็ ไม่รอช้าครับ ทำ ราวไฟครับ ทำราวไฟให้ผม เอาสวยๆเลยช่าง
มองจากข้างหน้าที่ มันเป็นสีฟ้าอย่างสวยเลยนะมองไกลๆมา
นะ
เป็นฟ้าทะเลฟ้าใสๆอ่ะ
ไม่ ถ้ามัน ช่างเจก็
เออผมทำอะไรเป็นสวยเลย
ตัดท่อครับ
เป็นสีแดงแน่เลย
ตัดดัดรอครับคนเชื่อมก็เชื่อมไปคนตัดก็ตัดคนดัดก็ดัดนะครับวันนี้
ก็บ้านลุงก็ไม่ใช่
ไอ้อันนี้อย่าเพิ่งเชื่อมเลยเชื่อมในตัวนี้ก่อน
อย่าบอก นะว่าตู้เสีย
ไม่
<laughs>
เสียไม่ได้
ช่างเจครับ
ไม่นานหรอกมีคนเชื่อมอยู่แป๊บเดียว แป๊บเราเย็นเย็น
งานเดินครับ วันนี้
ชายคนหนึ่งคนนี้ทำนาสามคนจม
ช่างหน้าขาวมา
แล้วอันนี้ล่ะ
ฮะ อะไร อะไร
ทำอะไรให้เป็นเพชร
ฮะ
จากเพชรบ่
เขาใส่อะไรมา
เออเท่เลย
<laughs> ดูอ่ะ ช่างเจ ไม่รอช้าครับขยันมากครับช่างนี้ สาวๆคนไหนสนใจก็ติดต่อมาด้วย นี่
สนาด้วย
รับเฉพาะมัธยมครับนมมหาลัยพวกนี้ <laughs> ใช้ได้ไหมเนี่ย
ได้ เชียร์นี้ไป
เคยใส่อยู่บ่ตัวนี้ นี่
มันต้องใส่45พอดีเลย
อ๋อ
ตัวเนี้ยมันใช้ได้สองตัว
นี่ เอาไงก็เอา ผมไม่เรื่องมากครับเพราะว่า ยังไงทีมงานทำให้ก็สวยอยู่แล้ว
ได้เลยสีอะไร
นี่ ไฟนี้ก็ไฟผมนะครับแต่โด
2 ปีเลย
นโจรกรรมไปหนึ่งหลอดครับ
เริ่มหายไปไหนหนึ่ง
<laughs> ไม่รู้
กินไม่เล็ม นี่
โดนลักพาตัวไปหนึ่งลำนะครับ
ใครเอาไปไหน
<laughs> ไม่รู้
โอ้มีอยู่
ถ้าใส่9 1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้2ชั้นพอดีเลย
นั่นแหละ เอาสองเลย
สองเลยวะ คือไหม ลองดูช่างน่าจะช่างจัดให้
เออยกคนเดียวก็ได้ ถ้ายกคนเดียวลงเรื่อยๆ
โอเคครับ เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ ใครจะเอาอะไรก็คอมเมนต์มานะครับก็บัญชีเดิมครับ <laughs> เอาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ